ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางสุรัสวดี เลี้ยงสุพงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสัตหีบ บุคลากรห้องสมุด นางสาวศิริทรัพย์ กิติภิญโญวัฒน์ บรรณารักษ์ นางสาวพรทิพย์ พลอยประไพ บรรณารักษ์อัตราจ้าง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จัดขึ้นในวโรกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ สามสิบหก พรรษา โดยกรมการศึกษานอกโรงเรียนและมูลนิธิหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ร่วมกับประชาชนอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สร้างห้องสมุดแห่งนี้ ในวโรกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จมาทำพิธีเปิดในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และทรงปลูกต้นประดู่ไว้เป็นที่ระลึก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอสัตหีบนะคะ ด้านในจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็อยู่กันที่ห้องหนังสือนะคะ ห้องหนังสือที่รวบรวมหนังสือหมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าร้อย และนวนิยายไว้ ด้านในจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มุมนวัตกรรมสัตหีบขุมทรัพย์แห่งความรู้นะคะ นวัตกรรมที่รวบรวมอัตลักษณ์ความเป็นสัตหีบไว้ในหีบทั้งเจ็ดใบค่ะ ห้องสมุดของเราก็ได้มีการจัดมุมเด็กและครอบครัวนะคะ เอาไว้สำหรับเด็กและเยาวชนผู้มาใช้บริการค่ะ เชิญไปชมด้านในกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็อยู่กันที่ห้องประชุมสัตหีบชลบุรีนะคะ ห้องประชุมที่รวบรวมแหล่งเรียนรู้ของอำเภอสัตหีบไว้ เชิญเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของห้องสารานุกรมนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ภารกิจด้านการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอสัตหีบ วางแผนงานและโครงการร่วมกันภายในสถานศึกษา มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการใช้สื่อนวัตกรรม และจัดสภาพแวดล้อมที่มีความเหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่านเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ ส่งผลให้ผู้รับบริการเข้าร่วมกิจกรรม และมีความพึงพอใจ มีนิสัยรักการอ่าน ตลอดจนเกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต